หล่นหมดเลย
ใจ
นี่เป็นศาลแม่แดงนะครับ เชื่อกันว่าหลายๆคนนะครับ มาขอโชคขอลาภกันนะครับ ถูก หวยกันเยอะนะครับ แต่ก็คือไม่ได้เป็น ข่าวอะไรมากมายนะครับ ผมวันนี้ผมก็มาขอโชคลาภนะครับ นี่เป็นศาลแม่แดงนะครับ อันนี้เป็นต้นมะขามนะครับ อายุ ก็หลักร้อยกว่าปีนะครับ ผมต้นใหญ่มากนะครับ ผม นี่ครับ วันนี้ก็มาขอโชคลาภนะครับ ขอให้ลูกมีโชคมีลาภนะครับ หมดหนี้หมดสินนะครับ ผม เดี๋ยวก็จะนำชุดไทย นะครับ มา แก้บนนะครับศาลแม่แดงนะครับ ผม ครับวันนี้มาขอโชคขอลาภนะครับศาลแม่แดงนะครับ ผม นี่ครับ ก็คือ หลายๆ คนมาขอโชคขอลาภนะครับ ก็คือถูก หวยนะครับ ผมก็คือมีโชคมีลาภนะครับ ก็คือยังไม่ได้เป็นที่เลื่องลือมากมายครับ ผมก็คือเป็นข่าวเงียบๆนะครับ อันนี้ก็มาขอโชคขอลาภนะครับ จุดธูปห้าดอกนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะขามใหญ่มากนะครับ อายุก็หลายร้อยปีนะครับ อันนี้ก็เป็นศาลเรียกว่าศาลแม่แดงครับ อันนี้ก็ขอมีโชคมีลาภนะครับ หมดหนี้หมดสินนะครับ แล้วก็เสี่ยงนะครับ เสี่ยงเซียมซีนะครับ ผมจุดธูป นะครับห้าดอกนะครับ แล้วก็เสี่ยงนะครับ ได้เลขอะไรก็ไปซื้อตามนั้นครับ หลายๆท่านนะครับที่มานะครับ ถูก หวยมีโชคมีลาภกันนะครับ วันนี้ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนหนึ่งนะครับ มาขอให้หมดหนี้หมดสินนะครับ ผมเดี๋ยวติดตาม นะครับ ผม ก็จุดธูปห้าดอกนะครับ ขอโชคขอลาภนะครับศาลแม่แดงนะครับ ผม ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับหมดหนี้หมดสิน ครับ ก็เดี๋ยว แม่แดงก็เขาเขาจะชอบเป็นชุดไทยสีแดงหรือน้ำแดงอะไรครับ ซื้ออะไรมาถวายได้นะครับ ผม อืม อันนี้ก็ มาครั้งแรกนะครับ ที่สำคัญก็เสี่ยงเซียมซีนะครับ ผม ว่าจะได้เลขอะไรนะครับ ผม <laughs> หล่นหมดเลย เอาใหม่นะครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อืม อ่ะ ขอสัก อืม
บอกท่าน
ขอสักสามตัวตรงนะครับ ผม อันนี้หล่นมาหมดเลย อันนี้เช็ดจาก <laughs> ขอสามตัวตรงนะครับ
เอากี่ตัวเอาดู
สามตัวนะครับ สองตัวพอแล้ว อีกทีนึงไปใส่เอา โอ้ได้สามตัวพอดีเลยนะ ตอนนี้
สามตัวอะไร หกหนึ่งศูนย์นี่ไง
หกหนึ่งศูนย์ เป็น หนึ่งศูนย์หกก็ได้
ค่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวไปเสี่ยงดวงนะครับผม
หนึ่งศูนย์หกกับ นะพี่ดู
สามตัว
ถ่ายดิ
ก็ได้ได้ครับ
เลขหกกับเลขเก้ากับอันเดียวกันนะ
เออ
ดูเทศดูดีเผื่อมันเป็นเลขอะไร
อันนี้น่าจะเป็นเลขหก
เออ หกเก้าตัวเดียวกันนะคุณ
เออดู ลองเก้าไปด้วยใช่เลขหกเลขเก้า
ใช่หกเลขเก้าตัวเดียว